สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Palm Day วันนี้ฉันออกมาชาร์จรถแถวห้องนะ เป็นปั๊มบางจากกัลปพฤกษ์นะที่เดิมๆของพวกเรา ซึ่งเราเนี่ยมาชาร์จรถเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเรามีทริปจะไปไหน ไม่บอกรอดูรอติดตามพรุ่งนี้ละกันนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเอาคอมมาทำงานด้วย คือตั้งแต่เช้านี่ตอนนี้ลากมานี่จะประมาณกี่โมงแล้ววะบ่าย 3 กูไม่ได้ถ่ายคลิปคุยกับมึงกูก็เลยลืมไปเลยว่าเหมือนวันนี้กูลืมอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าเหมือนเรื่องจัดการมันเยอะเว้ยคือเมื่อเช้าเนี่ยเริ่มจากกินไอ้ครัวซองที่ซื้อมาให้เพลินด้วยแล้วก็กูก็กินด้วยอันหนึ่งไปก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็คืองุนงานเรื่องกยศเพราะว่าไอ้กยศที่ฉันจ่ายไปแล้วเนี่ยเหมือนมันเคยมีอีเมลหรือ SMS อะไรสักอย่างหนึ่งอะมาบอกว่าเฮ้ยไปเอาคืนด้วยนะเพราะว่าเหมือนคุณจะจ่ายเกินแล้วกูก็หาข้อมูลไว้พยายามจะลงทะเบียนว่าเอ้ยเราขอคืนเงินส่วนที่จ่ายเกินมันไม่มีกูก็แบบสรุปกูจ่ายเกินปะเนี่ยแล้วกูก็แบบคิดอยู่ว่ากูควรจะไปธนาคารไหมหรือว่ากูควรจะทำอะไรยังไงอ่ะมึงเข้าใจไหมกูก็แบบไอ้เหี้ยกูแอบงงอยู่คือหาข้อมูลนานมากสรุปก็คือยังไม่เจอยังไม่ได้ข้อสรุปก็เลยงั้นวันนี้โฮไว้ก่อนยังไม่ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าโฮไว้นานจนเกินไปแล้วเราจะไม่ได้เงินคืนด้วยหรือเปล่าคือเงินมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่ประมาณงวดหนึ่งก็อยู่งวดล่าสุดที่จ่ายอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทอะไรประมาณนี้แหละคือมันไม่ได้เยอะแต่ว่าเราก็ไม่อยากเสียสิทธิ์ตรงนี้ไงเข้าใจไหมแต่ว่าคือในขณะเดียวกันที่ไม่อยากเสียสิทธิ์ก็ไม่อยากเสียเวลาด้วยอันนี้คือหนึ่งอย่างนะแล้วก็เรื่องอย่างที่สองก็คือถึงรอบที่จะต้องต่อทะเบียนน้องดำเกิงที่อยู่ที่ห้องกูซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีแผนที่ต้องใช้น้องดำเกิงบ่อยขึ้นก็เลยเดี๋ยวต้องไปต่อซึ่งตอนแรกกูคิดว่ามันต่อออนไลน์ได้แต่พอลงทะเบียนไปเหมือนแบบกูไม่ได้เป็นชื่อเจ้าของรถอ่ะมันก็เลยไม่สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ละมั้งประมาณนี้นะก็เลยเดี๋ยวค่อยไปตลออะไรใกล้ๆแถวนั้นเพราะว่าปกติเนี่ยคือน้องทะเบียนน้องดำเกิงเนี่ยมันจะขาดประจำเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้ขี่ใช่ไหมพอไม่ค่อยได้ขี่ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ดูทะเบียนว่ามัน verify หรือเปล่าแต่ว่านั่นคือเรื่องที่2แล้วก็เรื่องที่3ก็คือฉันกินข้าวแล้วนะกินเป็นกะเพราไก่กรอบไปตอนกลางวันแล้วก็วันนี้แชทบอกว่าถ้าอยู่บ้านคุณมีกิจกรรมอะไรไหมคุณอยากจะแบบออกกำลังกายอะไรไหมกูก็ยังไม่รู้ว่าฟ้ามันครึมๆด้วยก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปว่ายน้ำได้หรือเปล่าหรือว่ายังไงดีและอีกหนึ่งอย่างโอ้โหวันนี้เรื่องเยอะโอ้โหวันนี้กูคุยกับมึงนี่เรื่องเยอะมากๆนะอีกหนึ่งอย่างที่กูจะต้องทำวันนี้อยากทำก็คืออยากกินซูชิโร่กูอยากกินมาหลายวันแล้วแต่ว่ามันไม่มีวันที่กูกับเพลิน match กันแล้วก็แบบซูชิโร่ได้กินเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันตัดสินใจเลยฉันจะลากคอมไปกินซูชิโร่ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวงานวันนี้ไม่มีอะไรเลยกูค่อนข้างเปื่อยๆนะขึ้นมากูก็เขี่ยคอมดูแล้วก็ประชุมก็แบบประชุมกูอัปเดตของกูว่าแบบ <laughs> มันไม่มีอะไรครับพี่ ก็รอ feedback อะไรเงี้ยซึ่งนั่นแหละแอบเคว้งหน่อยก็เดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวตอนเย็นๆจะออกไปกินซูชิโร่เดี๋ยวชาร์จรถให้เสร็จก็คงจะไปกินซูชิโร่และเรื่องที่5วันนี้กูเรื่องเยอะจริงเรื่องที่5ไหนๆเรามาเส้นกระปะพึกแล้วมันมีแมคโครอยู่เนาะเดี๋ยวฉันจะซื้อผักหรือว่าแตงกวาซูกินี่อะไรเงี้ยไปไว้ในตู้เย็นนะจะได้ไว้กินแก้มกับตอนที่เรากินกับข้าวมื้อธรรมดาอย่างเมื่อกี้กูก็กิน กินคอสไอ้กินโอ๊กผักอะไรวะเอาเป็นว่ากูกินผักสลัดแก้มกับไอ้กะเพราไม่ใช่กะเพรากูพูดผิดมั่วทั่วไปใหญ่แล้วกูกินกับไอ้อะไรวะไอ้เหี้ยไก่กรอบพริกเกลือไก่กรอบพริกเกลือมันไม่ใช่กะเพรานะมันคือไก่กรอบพริกเกลือกูกินกับกะเพราถุยกะเพราบ้าอะไรกินไก่กรอบพริกเกลือกับผักไปเรียบร้อยก็ค่อนข้างยอดเยี่ยมโอเคเดี๋ยวนั่งรอชาร์จระหว่างนี้ก็ดูงานไปแต่ว่ามันยังไม่มีอะไรก็ยาวๆนะตอนนี้ก็เดี๋ยวถ้าชาร์จเสร็จก็คงจะไปแมคโครก่อนแล้วก็คงจะวนไปซีคอนละมั้งหรือไม่ก็เดอะมอลล์อะไรเงี้ยกินซูชิโร่แล้วก็กลับห้องประมาณนี้แผนประมาณนี้ก่อนโอเค กลับมาห้องเพลินเสร็จเรียบร้อยนะแล้วฉันก็ทำทุกอย่างที่ฉันเล่าให้พวกนายฟังเสร็จเรียบร้อยด้วยนี่เป็นไงไม่ธรรมดาคือหลังจากชาร์จรถใช่ไหมกูบอกว่าเดี๋ยวกูจะไปเติมลมกูได้เล่าบอกว่าไม่แน่ใจแต่ว่ากูไปเช็คยางลมของรถเสร็จเรียบร้อยน้ำปัดน้ำฝนนู่นนี่นั่นเรียบร้อยทุกอย่างยอดเยี่ยมนะสำหรับรถฉันแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปแมคโครซื้อผักแล้วก็ผักมาเก็บที่ห้องแล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้ตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะไปซูชิโร่ดีไหมสรุปก็คือจอดรถไว้นี่แล้วก็นั่งรถไฟฟ้าไปกินซูชิโร่นะแล้วก็อิ่มเอมนะโอ้โหได้กินซูชิโร่หลังจากที่ไม่ได้กินนานแล้วก็แบบ มึนๆกันอยู่กับเพลินนะว่าเพลินให้สั่งกลับหรืออะไรดียังไงดีสุดท้ายเพลินไปซื้อเองนะแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อกลับมาให้เพลินแต่ว่าจะไปเจอนี่ Loserpop เขามาซีคอนบางแคครับโอ้โหเสียงร้องคือใช้ได้ยอดเยี่ยมนะแล้วก็เป็นวงที่ติดตามมานานจริงๆแบบตั้งแต่สมัยกูเพิ่งเรียนจบใหม่ๆเลยมั้งกูไม่แน่ใจว่าเขาปล่อยเพลงช่วงนั้นเปล่าแต่ว่ากูรู้จักจากเพลงดาวตกซึ่งชอบมากชอบ sound กีตาร์ในนี้มากชอบชอบชอบจัดๆเลยแต่ว่าเหมือนตัวฮอมันยังไม่ได้เอื้อเท่าไหร่กูคิดว่าเสียง mid มันเยอะเกินไปหน่อย over mid นะแต่ว่าก็น่าจะแก้ได้กูฟังยืนฟังอยู่3เพลงซึ่งก็โอเคประมาณนั้นแล้วก็เลยกลับห้องมาคือเสียดายนะไม่ได้ฟังดาวตกแต่ว่าคือดาวตกเนี่ยกูเป็นเพลงที่กูชอบมากคือกูรู้จักจากเพลงนี้มานะก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอเพลินกลับมาที่ห้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวคงนั่งดู YouTube อะไรเงี้ยตอนนี้เลิกงานเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ทำอะไรต่อก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะตาม routine เดิมก็คือเพลินกลับมากินข้าวแต่ว่ากูกินแล้วไงเย็นนี้ก็คงไม่ได้กินอะไรแล้วกูอิ่มแล้วซูชิโร่แล้วแล้วก็เดี๋ยวคงตัดคลิปเล่นเกมเลยกับเพลินก็ว่าไปนะประมาณนี้โอเค
เล่นเกมกับเพลินไปเสร็จเรียบร้อยนะ นี่เราเข้าปีที่ 2 ของ Stardew แล้ว วันนี้มันเป็นวันที่กูทำอะไรเยอะเหมือนกันนะ แบบตั้งแต่เช้าเคลียร์เรื่องกยศทะเบียนรถน้องดำเกิง เอารถไปชาร์จ เช็คลมยางไปแมคโคร เอาของกลับมาเก็บที่ห้อง ออกไปกินซูชิโร่เจอ Loserpop กลับมาที่ห้องนี้นั่งรอเพลินกินข้าวกับเพลิน แต่ว่ากูไม่ได้กินข้าวกับเพลินด้วยนะ หมายถึงคือกูด้วยความที่กูกินซูชิโร่ตอนเย็นใช่ไหมกูก็เลยเอาไอ้แตงกวาที่ซื้อมาจากแมคโครอ่ะที่ซื้อผักอ่ะมานั่งกินแบบคือกันตัวเองแบบอยากกินอย่างอื่นของเพลินอะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกันก็อิ่มคือแตงกวาแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ1หน่วยอ่ะ1 EA อ่ะทำกูอิ่มแบบอิ่มพอดีเลยรู้สึกดีนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปนอนเล่นเกมกัน Stardew เข้าปีที่2อย่างที่ว่าแล้ว แล้วก็เราค่อนข้างจะเคลียร์ community ไปได้ใกล้จะหมดแล้วล่ะเพลินทำ greenhouse ไปด้วยได้ด้วยวันนี้ก็คือถือว่ายอดเยี่ยมเลยแล้วก็มีอะไรอีกนะ คือถ้า community หมดเนี่ยมันน่าจะมีเรื่องที่เป็น quest ทะเลทรายที่เราจะต้องเคลียร์กับเกาะขิงนี่ฉันนี่มี pathway หมดแต่จริงๆอ่ะใจจริงอ่ะก็คืออยากจบไอ้นี่เว้ยกูไม่เคยจบเล่น Stardew จบมาก่อนพวกมึงรู้ไหมว่าเกมเนี้ยมันมีตอนจบด้วยนะแต่ว่าหลายคนอาจจะเล่นไม่ถึงอาจจะแบบแค่เคลียร์ community แล้วก็พอแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วตอนจบของมันอ่ะมันมีเงื่อนไขแบบค่อนข้างเยอะเลยซึ่งถ้ามันมีสัก save หนึ่งในชีวิตของกูที่กูจะเล่นจบกูก็คงจะภูมิใจกับมันแล้วก็รู้สึกฟินมากๆเพราะนี่คือหนึ่งในเกมที่ทำให้กูมีความฝันหนึ่งในเกมที่ทำให้กูแบบมี passion ในการใช้ชีวิตแบบนี้แล้วกูก็อยากจะมีบ้านสวนหรือว่ามีบ้านที่พึ่งพาตัวเองได้แบบเนี้ยได้ในสักวันหนึ่งนะซึ่งมันเป็นปณิธานจากเกมนี้ที่กูได้รับมาเป็นปรัชญาจากเกมนี้ซึ่งรู้สึกดีมากๆก็วันนี้ลาจากกันไปเท่านี้กับวันที่ทำอะไรเยอะแยะเหลือเกินแต่ว่าพรุ่งนี้จะไปเที่ยวกันรอดูว่าฉันจะไปไหนนะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ